ฮัลโหลฮัลเลสบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ เจ๊แววพาแซ่บมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มีผู้ใดมากินนึ่งปลาส้มกับจังเจ๊แววบ่ค่ะพี่น้อง นึ่งใส่ผักกระจอนผักกาดดอกของเฮาดอกงามๆอ่อนๆค่ะพี่น้องค่ะกินใส่กันกับแจ่วส้มแจ่วบักเขียเลนค่ะพี่น้องนัวๆใส่ปลาแดกหลายๆค่ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวกินน้ำนำกัน วิธีเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายค่ะพี่น้องค่ะเจ๊แววก็ได้มาช้อปปิ้งมาห้าสิบบาทนี่แหละค่ะปลาส้มได้มาแล้วก็เอาขึ้นตั้งเตานึ่งพร้อมกันกับผักเลยค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยากล้างก็ล้างเนาะแล้วแต่สะดวกของไผของมันเนาะค่ะพอแจ่วแววนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วก็มาตำแจ่วเนาะพี่น้องมื้อนี้สิคั่วเอาเด้อพี่น้องค่ะบ่ได้ไปจีบ่ได้ไปปิ้งเนาะบักพริกตามใจชอบมักเผ็ดใส่เผ็ดบ่มักเผ็ดก็อย่าใส่หลายเนาะใส่หอมแดงแล้วก็กระเทียมพร้อมค่ะตำให้มันสีแรกๆสีมนๆจักหน่อยเฮาค่อยใส่บักเขือเลนบักเขือเลนหรือว่าบักเขือส้มค่ะพี่น้องใส่ตามใจชอบบ่มักส้มก็อย่าใส่หลายเนาะพี่น้องค่อยๆตำเด้อมันสิฟงสิตาค่ะพี่น้องค่ะมันฮ้อน ค่อยๆตำค่อยๆยั่วๆๆค่ะพี่น้องค่ะหลังจากนั้นเจ๊แววก็ใส่ผักหอมป้อมค่ะพี่น้องตามด้วยปลาร้าค่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยผงนัวมาเด้อพี่น้องกินข้าวกินน้ำนำกันข้าวเหนียวก็นึ่งร้อนๆแล้วค่ะพี่น้องมาเด้อนึ่งปลาส้ม